สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฝันนะคะ วันนี้ฝันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ช่องสามหนองแขมค่ะ เขามีงานบวงสรวงละครลมซ่อนรักนะคะ คู่พระนางของเราก็คือหนุ่มณเดชน์กับสาวแต้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่าค่ะ เอาล่ะมาถามตัวพระของเราบ้างนะคะณเดชน์เรื่องนี้รับบทเป็นใครยังไงบ้าง
เรื่องนี้รับบทเป็นสองคนครับเป็นฝาแฝดครับก็เป็นปราณกับปรานนท์ลุคนี้จะเป็นลุคของปราณครับ
อืม อืม อ๋อเป็นลุคยังไงปลาน
ใช่ ปราณก็จะเป็นนักธุรกิจนะครับผมเป็นนักธุรกิจไฟแรงอะไรเงี้ยบริหารธุรกิจช่วยพ่อนะครับเป็นองค์กร อุปกรณ์การแพทย์ เทคโนโลยีด้านการแพทย์อะไรเงี้ยครับส่วนอีกคนนึงปรานนท์นะครับก็จะเป็นคุณหมอเหมือนกันเป็นหมออาสานะครับไปอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ตามดอยตามอะไรอย่างงี้ไอ้ปราณเนี่ยก็เป็นหมอเหมือนกันแต่ว่าทำงานกันคนละแบบ
หมายถึงว่าอีกคนนึงจะลุยกว่า
ใช้ ใช้ความรู้กันคนละทาง
โอ้ยแต้ววันนี้เป็นยังไงบ้างลมซ่อนรักรับบทเป็นใคร
รับบทเป็นพัทรินค่ะ ในเรื่องก็จะเป็นสาวที่เอ่อ เติบโตมาจาก บ้านนอกนิดนึง อยากให้ลองดูกันว่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับ แล้วก็ผู้จัดเนี่ยพยายามจะนำเสนอแล้วก็เล่าเรื่องยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกคือเรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ความสนุกจะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงมาเจอณเดชน์อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจค่ะเขาเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับการทำงานทุกครั้ง